Z T V.
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมผู้นำนักธุรกิจญี่ปุ่น จัดงาน The fifty ASEAN Japan Business Meeting เวทีสำคัญที่ผู้นำธุรกิจจากประเทศในกลุ่มอาเซียนและญี่ปุ่นมาร่วมหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน รวมถึงพัฒนาการความร่วมมือด้านต่างๆ
จุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ ห้าสิบ ของการร่วมมือกันระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่นนะครับเราประชุมกันทุกปีแต่กันเราก็ดูว่าความร่วมมือระหว่างกันเนี่ยเป็นอย่างไร การลงทุนจากญี่ปุ่นมาลงทุนในอาเซียนจะเป็นยังไงเชื่อมต่อใน value chain จะเป็นยังไงบ้างแต่ในการตอนนี้ญี่ปุ่นก็ขาดเรื่องแรงงานค่อนข้างเยอะวันนี้จะมีการคุยกันว่าเอ๊ะแรงงานญี่ปุ่นเนี่ย จะเอาคนจากไทยอาเซียนเนี่ยไปอยู่ในในญี่ปุ่นได้ได้ไหมขนาดไหน law regulation จะเป็นไงเขาจะอัปเดตให้เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากที่เราว่าการเชื่อมต่อระหว่างกันในอาเซียนนะครับแล้วก็การสื่อสารระหว่างกันเป็นยังไงนะครับ
การประชุมในครั้งนี้จะช่วยสานต่อความสำเร็จเพื่อสร้างความร่วมมือและร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนและญี่ปุ่นให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ